อันนี้ธงประเทศไทยนะคะ อันนี้ประเทศบรูไนค่ะ แล้วนี้ทำไมถึงแตกต่างกันล่ะคะเนี่ย ธงประเทศรัสเซียค่ะ รัสตูนิเซียค่ะ อันนี้นะคะธงประเทศ โอ้
ดาววอเตอร์
เยอะ มั้งอ่ะ
เย้
น้อย จับได้เมื่อไรก็ป๊อแช่จะอาจไม่ชอบ แม่งเป็นวุ้นนะไม่วุ้นทั้งบ้าน แนะนำด้วยแบบอันนี้ธงประเทศอันนี้ แนะนำด้วย
ประเทศกัมพูชาอันนี้ก็ลาว อันนี้ก็ มาเลเซีย
เดี๋ยวคุณครูนะคะเดี๋ยวอันนี้ประเทศอะไรคะ นี่ค่ะ ตรงประเทศอะไรคะอันนี้ค่ะ
กันดา อูกันดาอูกันดา
รัฐอูกันดาค่ะ แล้วนี้ล่ะคะ
รัฐบุ
บุรุนดี
รุนดีจ้ะ
เหรอคะแล้วอันต่อไปนี่ล่ะคะ นี่ค่ะ
โอ้อันนี้เปรียบ
อะไรคะคุณครู
แล้วก็ชื่อ
อ่าน
แผนที่โลก แผนที่โลก ฉบับ ปรับปรุงใหม่ล่าสุด เมืองหลวง เมืองสำคัญ เส้น แบ่งเขตประเทศ ทางรถไฟ แม่น้ำ
แล้ว ออมอันนี้ล่ะคะแปลมาโอ้ยมาทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
นี้ประเทศไทย
ประเทศอะไรดีคะ อันนี้ประเทศอะไรคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
พวกนี้ก็ ข้างบนก็
อ๋อจังหวัดสุรินทร์เหรอคะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็กัมพูชาใช่ไหมคะ
อ๋อ กัมพูชาประชาธิปไตย
ธิปไต ย แล้วอันนี้ล่ะคะประเทศอะไรคะ
ไหน
นี่ค่ะ ใช่ลาวไหมคะเนี่ย ใช่ลาวไหมคะเนี่ย
ไหนก็ซูมมองไม่เห็น
เนี่ย
น่าจะใช่นะ
น่ะลาวอยู่ข้างหลังน่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะเมียนมานี่ค่ะ
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
พอแล้วค่ะโอ้ยเดี๋ยวดูอันนี้รู้จักตารางนี้ไหมคะคุณครู
ลักษณะและเครื่องหมายแผนที่ ถนนหลวงแผนที่ ถนนหลวงจังหวัด